หารทรัพยากรเล็งเห็นความสำคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงาน Quality of Work Life เพื่อให้บุคลากรทำงานอย่างมีความสุข และขับเคลื่อนแผนสร้างองค์กรแห่งความสุข ตามแนวนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข Happy Organization ซึ่งการประเมินผลความสุขของบุคลากรในหน่วยงาน เพื่อนำไปใช้ในการเสริมสร้างความสุขในการทำงานได้อย่างตรงประเด็น จะส่งผลให้บุคลากรเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ประชาชนสุขภาพจิตดี เจ้าหน้าที่มีความสุข ระบบสุขภาพยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมต่างๆที่กองบริหารทรัพยากรบุคคลได้จัดขึ้นจึงเป็นเครื่องมือที่มุ่งเน้นทำให้เกิดองค์กรแห่งความสุขหรือ Happy Organization ที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้มีความสุขและบุคลากรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น กองบริหารทรัพยากรบุคคลจึงได้จัดทำโครงการเสริมสร้างความสุข กองบริหารทรัพยากรบุคคลประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มุ่งเน้นมิติสุขภาพกายดี Happy Body และมิติผ่อนคลายดี Happy Relax ผมเชื่อว่าการจัดโครงการในครั้งนี้จะเกิดประโยชน์กับตัวท่าน ที่จะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ได้กับชีวิตประจำวัน เมื่อทุกท่านมีความสุข ก็จะสามารถผลักดันผลิตผลต่างๆ ให้เกิดประโยชน์กับองค์กร ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะร่วมกันขับเคลื่อนกองบริหารทรัพยากรบุคคล ให้ไปสู่องค์กรแห่งความสุข หรือ Happy Organization ได้อย่างยั่งยืน